สวัสดีค่ะ กันพักหนึ่งแล้วค่ะ <laughs> พอดีทำงานนะคะ เมื่อวานก็ได้ลูกค้าหนึ่งคนนะคะ ไม่ได้มา คือวันจันทร์ก็หยุดนะคะ เพิ่งเปลี่ยนเคสโทรศัพท์นะคะ เป็นหน้าจอนะคะทั้งสองเครื่องนะคะ พอดีวันจันทร์หยุดนะคะ วันอาทิตย์ก็หยุด วันจันทร์หยุด วันอาทิตย์ก็หยุดนะคะ ก็เลยไม่ได้มานะคะ วันอาทิตย์ไปดู น่าจะวันอาทิตย์หรือวันจันทร์นี่แหละ ดาไปดูไอ้นี่มานะคะ ไปเข้าป่าไปดูเห็ดนะคะ เอาฝนตกแล้วนะคะวันนี้ฝนตกนะคะ ก็เห็ดอาจจะขึ้นอาทิตย์หน้านะคะ ก็อาจเดี๋ยวลองไปดูนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วอ่ะไปก็แดดร้อนนะคะ เที่ยง คือตอนเช้าก็ คือช่วงเช้านะคะ ที่นี่คือดาไม่อยากจะปลุกลูกนะคะ ให้เขาพักผ่อนได้เต็มที่นะคะ ก็เลยไม่ได้ คือช่วงเช้าดาก็จะมาเปิดร้านสายนะคะ วันนี้ได้ลูกค้าหนึ่งคน แล้วก็วันอาทิตย์ แล้วก็วันจันทร์หยุดนะคะ เพราะว่าไม่ มันเป็นตรงกับ Bank Holiday นะคะ Bank Holiday Weekend ก็เลยไม่ได้เปิดร้านนะคะ ก็เลยพักผ่อน แล้วก็มีอีกทีก็คือวันอังคารนะคะ วันอังคารเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ก็เริ่ม 11 โมงนะคะ ก็เป็นทำผมสีนะคะ สีไฮไลท์ ไฮไลท์นี่ก็ใช้เวลาทั้งทำสีไฮไลท์ตัดผมนะคะทำตัดผมด้วย แล้วก็เป็นอะไรนะ ไฮไลท์ทำสีตัด แล้วก็ styling นะคะ สไตล์ให้มันเป็น curl นะคะ คือเขาอยากเขาคือผมเขาเนี่ยจะออก curl หน่อยนะคะ ก็เลยทำ curl ให้เขาเลยนะคะ ก็คือใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงกว่านะคะไม่ได้รับคนอื่นเลยก็อย่าง 5 ชั่วโมงกว่าเนี่ย ตีไปนะคะ ดาชาร์จเขา 60 นะคะ แล้วก็ตัดผมด้วย ตัดผมอะก็คือ 20 ปอนด์นะคะ ตัดผม เพราะว่ามันเป็นสไตล์นะคะ สไตล์ผมก็ 20 นะคะ ทำสี โอ้ 3 ชั่วโมง น่าจะประมาณ 2 ชั่วโมงกว่านะคะ ทำสีกว่าจะออกมาได้ แต่ทุกอย่าง perfect นะคะ สี perfect สีดี ออกมาดีนะคะก็คือทั้งวันพอเสร็จแล้วก็เลยรีบกลับบ้านเลย เพราะว่าเหนื่อยนะคะ ล้า ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป ก็มีวันนี้ที่ถ่ายก็วันนี้ก็ประมาณ 4 โมงแล้วนะคะ ลูกค้า book บ่าย 3นะคะ ลูกค้า book ไว้บ่าย 3 ลูกค้าเคยมาแล้ว ก็เลยไม่ได้เก็บเงินล่วงหน้านะคะ ดาก็เลย นะคะมารอลูกค้าไปซื้อกับ พวกกับคงกับข้าวผลไม้เตรียมไหว้พรุ่งนี้วันพฤหัสนะคะ วันนี้ก็เลยแบบ นะคะ ลูกค้าหนึ่งคนก็โอเคนะคะ ลูกค้าหนึ่งคนโอเคอยู่นะคะ ดีกว่าเราไม่มีคือหนึ่งคนสองคนก็ยังมียังโอเคนะคะ ก็มี book เข้ามาอีกวันเสาร์นะคะ เป็นพิการนะคะเขาพิการครึ่งซีก นะคะก็ แต่พรุ่งนี้ไม่มี book วันศุกร์ไม่มี book นะคะ แต่ดาจะ standby นะคะต้อง standby นะคะทำงานเก็บเล็กผสมน้อยนะคะกับเก็บเล็กผสมน้อย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงปลายเดือนที่เราจะต้อง เสียเงินเยอะนะคะ เพิ่งซื้อพวก ชุดนักเรียนให้น้อง Ava นะ ชุดนักเรียน แล้วก็ซื้อกับคงกับข้าวไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสาร์อาทิตย์ไม่แน่ใจวันพฤหัสศุกร์เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะ มีมาไหม แต่เราก็ต้อง standby นะคะต้องมาเช้า เผื่อมีลูกค้าเข้ามานะคะ ที่ร้านก็ไม่มีอะไรมากช่วงนี้นะคะ เพราะว่ามันก็เงียบนะคะ เงียบแล้วดาก็ไม่อยากจะ ไปไหนนะคะ ไปไหนแล้วก็พักผ่อน วันที่20วันนี้วันที่ เดี๋ยวดาขอจดรายละเอียด ซื้อของหมดไปเยอะนะคะ ซื้อพวกยูนิฟอร์มให้ลูกนะคะ ซื้อ เมื่อวานนี้นะ เมื่อวานหรือเมื่อวันก่อน น่าจะเป็นวันจันทร์นะคะ วันที่25เดี๋ยวเก็บไว้จดไว้ก่อน ซื้อของ น่าจะ22นะคะ ร้าน พอดีไม่ค่อยได้ว่างจด จริงๆแล้วเราต้องจดรายละเอียดนี่ยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะ ใช้เงินไปประมาณ 300-400 ปอนด์แล้วนะคะ โอ้ยมากกว่านะคะ อันนี้ ไป พรีเมียร์นะคะพรีเมียร์น่าจะหมดไปประมาณ 17 ปอนด์ 99 นะคะ ใช่ไหม ใช่ แล้วก็ วันที่ 25 น่าจะซื้อของ ที่ร้านด้วยที่อันนี้ด้วยก็น่าจะประมาณ ซื้อพวกเป็นยูนิฟอร์มนะคะ เป็นชุดนักเรียนให้น้อง Ava ด้วยนะคะ ก็เลยต้องจดรายละเอียด บางครั้งเวลาที่เราไม่มีลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ ต้องมาเก็บข้อมูลว่าเราทำอะไรไปบ้าง ซื้ออะไรไปบ้างนะคะ ขอดูออเดอร์แป๊บหนึ่ง ซื้อกางเกงขาสั้นฟอร์ม แล้วก็จะเป็นพวกสปาไอเป็น butter นะคะ butter สำหรับ pedicure manicure and แล้วก็ body scrub นะคะที่ซื้อนะคะแล้วก็เป็นกระโปรงให้น้อง Ava แล้วก็เป็นพวกขนตาแต่ซื้อขนตามาใหม่นะคะ อันนี้ จะดูคม จะดูใส่ขนตาแล้วมันดูมีเสน่ห์นะคะ เพราะว่าดามเป็นคนหน้าดุนะคะ ต้องใส่ขนตา ใส่ขนตาซื้อลิปใหม่ มีอะไรที่จะมา อ๋อ โอเค ของมาส่งหมดแล้วนะคะ ที่ซื้อเหลือถุงมือนะคะ ถุงมือด้วย โอเค แต่ซื้อมะเขือมานะคะ ต้นมะเขือ มะเขือกลมๆอะนะคะ เม็ดพันธุ์มะเขือนะคะ เดี๋ยวจะมาเพาะมาพันเอา มาเพาะเอา เพาะมะเขือนะคะ แต่ชอบกินมะเขือเปราะนะคะ มันเป็นมะเขือไอ้นี่มะเขือเปราะ เวลาเรากินกับน้ำพริกอย่างเงี้ยละลายน้ำพริกกินเนี่ยอร่อยนะคะ เออะไรนะ อ๋อ เข้าบัญชี เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขอดูยอดที่วันนั้นซื้อของไปเท่าไหร่ ก็จะจดไว้นะคะ จดไว้ จดรายละเอียดว่าเราซื้อของไปเท่าไหร่ 170กว่า 177นะคะ ก็จะอยู่ที่177ปอนด์นะคะ รวมทั้งของที่ร้านด้วยนะคะ ก็200กว่าปอนด์นะคะ จดไปร้อยตีไป77ผู้บ่าวช่วย101นะคะ 36อยู่ประมาณนี้คร่าวๆนะคะ คือฟอร์มเนี่ยเป็นฟอร์มของน้อง Ava เป็นชุดนักเรียนนะคะ แล้วคราวนี้ค่าของค่าอะไรด้วยก็200กว่าปอนด์ได้จ่ายไปแล้ว แล้วก็ผู้บ่าวนะคะ ผู้บ่าวช่วย101 100ปอนด์ก็เลยอ๋อ thank you ขอบคุณค่ะเลย เพราะว่านานทีจะ คือนานทีเขาจะช่วยนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าจริงๆแล้วเขาไม่จำเป็นต้องช่วยก็ได้ เพราะว่าเขาน้อง Ava เนี่ยเป็นลูกเรานะ ไม่ได้เป็นลูกของผู้บ่าว แต่เขาก็ช่วยนะคะ เขาก็มีเมตตา เนี่ยจุดหนึ่ง คือเราไม่เรียกร้องนะ เวลาเรา คือเราไม่ได้เรียกร้องจากเขา แต่ถ้าเราขอเขาช่วยอะไรอย่างเงี้ย ขอเขาอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งเขาก็ช่วยนะคะ นั่นก็ถือว่าโอเค ไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะคะ ถือว่าโอเค แล้วก็วันนี้วันที่ 27 วันนี้วันที่ 27 นะ เมื่อวานซื้ออะไรกันหรือเปล่า เมื่อวานไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ไม่ได้ไปไหน วันนี้ไปซื้อของที่ลิโดนะคะ น่าจะหมดไปประมาณ 45 ปอนด์ 45 ตีไป 46 ซื้อพวกกับข้าวนะคะ กับข้าว พวกดอกไม้ อ๋อ Chinese นะคะ ซื้อ Chinese ด้วย วันน่าจะเป็นประมาณวันที่ 25 นะคะเดี๋ยวสั่ง Chinese นะคะ เป็นอาหารจีนนะคะ น่าจะหมดไปประมาณอยู่ที่ 20 ปอนด์ 20 กว่าปอนด์นะคะ 22 ปอนด์ เพราะว่าให้ทิปเข้าไปด้วยนะคะ อ่ะ ตีไป 22 ปอนด์ โอเค ประมาณนี้นะคะ ต้องลงนะคะเนี่ยก็ อันนี้ก็คือยอดเก่า ยอดเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ 300 กว่าปอนด์นะคะ ทั้งเดือนนะคะ 300 กว่าปอนด์ ยอดเก่า 398 398 อันนี้ไม่ได้รวมยอดใหม่นะคะ คูณ 45 ก็ตกที่ 17,000 นะคะ 17,900 ก็น่าจะ 17,000 ก็ลองคิดดูแล้วก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่านะคะ ค่าอันนี้ก็แค่ค่ากับข้าว ค่าใช้จ่ายภายในบ้าน ดีนะที่ผู้บ่าวให้เป็น card นะคะ เป็น top up สำหรับ Amazon นะคะ voucher ให้ 30 ปอนด์เขาชนะแข่งกอล์ฟได้ เขาก็เลยให้ดามา 30 ปอนด์ดาก็เลยได้เอามาซื้อพวกข้าวสวยนะคะ ข้าวไม่ใช่ข้าวสวย ข้าวสารนะคะ ข้าวสารแล้วก็เป็นอะไรนะ เป็นน้ำมันหอยสั่งมาจาก Amazon นะคะ สั่งมาเพราะว่าไม่ได้ไปร้านจีน ก็เลยได้ของมานะคะ ได้สองอย่างให้ 30 ปอนด์นะคะ gift voucher Gift voucher เป็นคล้ายๆว่า gift card นะคะ gift card ของ Amazon นะคะ เวลาเราสั่งของออนไลน์แล้วของจะมาส่งที่เรา มีทุกอย่าง Amazon สะดวก คลิปนี้อาจจะไม่นานนะคะ เดี๋ยวดาจะต้องเก็บของกลับบ้านนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะคะ กับข้าวมีเมื่อเช้า พอดีดาทำกับข้าวไว้กินกับลูกนะคะ เป็นน้ำพริกกับผักนะคะ ผัดผัก ผัดผัก แล้วก็เจียวไข่นะคะ เดี๋ยวให้ลูกกิน เรากินแบบนั้นเอานะคะ กินแบบนั้นเอา กินอาหารจากเมื่อเช้านะคะ จะได้คือเป็นผักผัดผักแล้วก็มีแตงกวานะคะ แตงกวาลูกเล็กๆน่ะอร่อยนะคะ ลูกใหญ่ก็อร่อยนะคะ แต่ต้องปอก แต่จริงๆอ่ะลูกใหญ่เรามาตำแตงอร่อยนะคะ ลูกเล็กเนี่ยเรากินกับน้ำพริกอร่อย น้ำพริกที่ดาใช้เนี่ยจะเป็นพริกเผ็ดนะคะ ที่ดาฝากรุ่นพี่เขาซื้อจากเมืองไทยหิ้วมานะคะ เป็นพริกค่อนข้างเผ็ด แต่ดาใส่ปลาป่นด้วยปลาแห้งนะคะ ปลาแห้งป่นเนี่ยผสมกัน แล้วเวลาเราจะกินเนี่ยเราละลายน้ำพริกก็คือละลายใส่น้ำร้อนนะคะใส่น้ำร้อนแล้วก็ใส่ปลาร้านิดนึง ใส่ผงชูรสรสดีนะคะ ใส่น้ำปลา ใส่มะนาวนิดนึงนะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่มะนาวหรือมะขามเปียกก็ได้นะคะ นิดนึงใส่เข้าไป รสชาติแบบกำลังดีเลยนะคะ อร่อยคลุกน้ำพริกอร่อย หรือจะผัดกับพริกก็ได้ผัดพริกนะคะ ผัดใส่น้ำมันหมูนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะน้ำมันหมูเยอะ แล้วก็ผัดพริกแบบผัดแบบนั้นก็ได้นะคะ แบบใส่ผัดพริกใส่มีน้ำมันนะคะ น้ำมันแล้วก็มีพริกมีพริกป่น แล้วก็น้ำปลาไม่ต้องอะไรเยอะแยะ แล้วมันจะหอมนะคะ หอม แล้วก็ผงชูรสรสดีแล้วแต่นะคะ ผัดให้พริกมันหอมนะคะ แล้วก็แค่นั้นก็ได้ หรือจะใส่หมูสับก็ได้นะคะ ใส่หมูสับหรือใส่พริกเพิ่มอีกก็ได้นะคะ โอ้หอมมาก การทำแล้วแบบชอบนะคะ แต่ได้ชอบกินน้ำพริกปลากระป๋อง น้ำพริกปลากระป๋องเนี่ย เวลาเราผัดน้ำพริกปลากระป๋องเนี่ย ผสมปลากระป๋องกับน้ำมันไว้เลย แล้วก็ใส่เครื่องปรุงเอาไว้เลยนะคะ ถ้าเราจะผัด หรือว่าถ้าเราจะผัดแบบ คือเราผสมเอาไว้ในถ้วยนะคะ ผัด คือผสมน้ำมัน พริกป่นนะคะพริกป่น น้ำมันพริกป่น รสดีผงชูรสน้ำปลาผสมเอาไว้ในนั้นเลยนะคะ ในถ้วยใส่ไว้ในถ้วยก่อน นะคะ แล้วก็บี้ปลากระป๋องก็ได้ไม่บี้ก็ได้นะคะ เอาไว้ส่วนหนึ่ง แล้วก็ ตั้งน้ำ ตั้งไฟใส่น้ำมันนะคะตั้งไฟใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่ หอม เจียวให้หอม นะคะ แล้วก็ใส่ เจียวให้หอม เจียวหอมกระเทียมก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามชอบเลยไม่ต้องแบบ ว่าจะต้องใส่หรือไม่ใส่ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบไม่ชอบ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ นะคะ แล้วก็ใส่พวกปลากระป๋องเข้าไปที่เราปรุงเอาไว้แล้ว ใส่ปลากระป๋องกับเครื่องปรุงพร้อมแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็คนให้สุก แล้วก็จะใส่ผักชีใส่ ต้นหอม ผักชีต้นหอม จริงๆอ่ะใส่ใบมะกรูดหน่อยก็ดีนะคะ ตอนที่ เราใส่ไปในเครื่องปรุงอ่ะเราจะใส่ใบมะกรูดหน่อยหนึ่งก็ได้นะคะ ดับกลิ่นคาว นะคะ แล้วก็มีรสดี มีไม่ใช่ มีต้นหอมผักชี นะคะ ต้นหอมผักชีจะทำให้กลิ่นแบบหอม ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่พอได้กลิ่น แล้วก็มีใบโหระพา ใส่ใบโหระพาด้วย โอ้โห หอมมาก แล้วก็มันเป็นสมุนไพรด้วยนะคะ มีประโยชน์ ผักพวกนี้ พอสักพักก็สุกนะคะ จริงๆแล้วมันสุกอยู่แล้ว แต่แค่เราต้องการให้ทุกอย่างมันหอม แค่นั้นก็ตักขึ้นมาใช้ได้นะคะ กินกับผัก กินแก้มกับ เป็นพวกผักสดหรือจะลวกผักนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ แต่ไม่ค่อยกินผักดิบนะคะ ผักดิบก็จะเป็นพวกสลัดบางอย่างเท่านั้นนะคะ ถึงแม้สลัดที่นี่ หรือที่เมืองไทยเราก็ต้องระวังนะคะ ผักอะไรที่มันอยู่กับแม่น้ำ เราก็พยายามทำให้มันสุกนะคะ บางทีมีปิง เคยเห็นไหมคะ มีปิงเกาะ ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งผักอะไรอย่างเงี้ย เราต้องระวังนิดนึง ไปลวก หรือผัดอย่างเงี้ย ผัดให้มันสุกๆ อย่ากินดิบนะคะ พวกผักสดผักอะไรเนี่ยอย่ากินดิบอย่างถ้าแตงกวาโอเค แตงกวาก็โอเคอยู่นะคะ กินสุกได้ แต่พวกบางอย่างก็ห้ามนะคะ ต้องพยายามแบบทำให้มันสุกนะคะ ลวกก็ได้ ลวกจิ้ม ลวกแต่ไม่ใช่ลวกแป๊บเดียว ลวกให้มันเปื่อยนิดนึงนะคะ ให้มันปานกลางนิดนึง ให้เราแบบ คือให้มันสุกนะคะ เพื่อเราไม่เห็นบางทีเราไม่เห็นเชื้อโรคหรือว่าตัวอะไรที่มันอยู่ในผักนะคะ ต้องระวังนิดนึง ที่นี่ดาเริ่มที่จะไม่กินผักดิบนะ มีแต่แตงกวาที่กินผักดิบ นอกนั้นจะกินแบบผัดผักขม ผัดผักปัง ผัดนะคะ ผัดน้ำมันหอย หรือไม่เราลวกนะคะ ลวกกับน้ำ ลวกน้ำใส่เกลือนิดนึงนะคะ เวลาเราลวกผักแล้วผักมันสีมันจะสวยนะคะ ไม่ถ้าไม่อยากกินน้ำเป็นผัดเอานะคะ ถ้าไม่อยากใส่น้ำมันก็ลวกเอาแบบนั้นนะกินกับน้ำพริกอร่อยนะคะ กินอยากจะกินแบบนั้นนะคะ เพราะว่าคืออาหารพวกแกงพวกอะไรเงี้ย ดาไม่ค่อยชอบนะคะ กินแต่น้ำพริกอะไรเงี้ย ยำก็ไม่ค่อยได้กินแล้วตอนนี้ ยำเป็นยำเป็นอะไรอะส้มตำก็ไม่ค่อยได้กินนะคะ เพราะว่าต้องไปไกลครึ่งชั่วโมงขับรถนะคะ ขับรถครึ่งชั่วโมงเลย ขับต้องไปดองคาสเตอร์ แล้วดาไม่อยากเข้าเมืองบ่อย ขับรถแล้วรถคันนี้มันไม่ค่อยโอเคที่จะขับออกนอกเมืองนะคะ ดาก็เลยเลี่ยงขับแค่ละแวกนี้นะคะ ก็เลยจะใช้แค่ละแวกนี้ก็เลยกินอะไรเท่าที่กินได้ แล้วกินอะไรที่มี แต่ตำแตงตำถั่วบางทีเรากินบ่อยแล้วเราก็ไม่อยากกินนะคะ แล้วอีกอย่างแล้วก็ไม่ได้ไปสังสรรค์กับเพื่อนด้วย ถ้าสังสรรค์กับเพื่อนโอ้ก็อยากกินตำบักหุ่งอะไรอย่างเงี้ย ตามภาษานะคะ ตามภาษาคนอีสาน แต่มันไม่ค่อย คือน้ำปลาร้าที่เราใช้นะคะ น้ำปลาร้า น้ำปู น้ำอะไรที่เราใช้น่ะ คือเราต้องมีครบนะคะ เวลาจะตำส้มตำ เวลาจะยำนะคะ ถ้าไม่ครบมันก็ไม่อร่อยนะคะ ก็เลยเลี่ยงที่จะกินพวกนั้น ช่วงนี้จะเน้นผักนะคะ ผักลวกผัก ผัดผักน้ำมันหอย นะคะ ช่วงนี้จะกินข้าว หน้าอาจจะผอมลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้ดื่ม <laughs> พยายามถือศีลห้านะคะ ถือศีลห้า ถือศีลห้า ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่นี่ คือไม่ได้ว่า เขาเรียกว่าอะไร คือถ้าเราดื่มปุ๊บ คืออาการปวดหัวมันเข้ามานะคะ ก็เลยพยายามที่จะเลี่ยงเพื่อสุขภาพตัวเราเองด้วย แล้วเราจะไม่มีแรงทำงานนะคะ ตัวดาเองอ่ะ คือบางทีเราทำงานเหนื่อยนะคะ เพราะว่าเวลาเราดื่มแล้วมันสะสมมันเหนื่อย แล้วกลิ่นของแอลกอฮอล์น่ะติดนะคะ ต้องระวังนะคะ เวลาเราดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ดื่มน้ำขนาดดาดื่มน้ำเยอะมากก็ยังบางทียังมีกลิ่นของแอลกอฮอล์นะคะ พยายามเลี่ยงนะคะ เพราะว่ามันไม่ดีกับสุขภาพนะคะ เพราะว่า <laughs> ทำให้เราเหนื่อยยิ่งกว่าเดิมนะคะ ก็เลยช่วงนี้ก็อาจจะเห็นดาแบบ อาจจะแบบไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ ไม่ค่อยแบบหน้าบวมตึงนะคะ ถ้าแบบหน้าบวมมากๆก็อย่างเมื่อวานนะคะ ก็คือไม่ได้นอน ก็เลยไม่ได้นอนลูกค้าถามเธอโอเคไหมบอกกินโอเคไหมกินโอเค แล้วเป็นช่วงที่ประจำเดือนมาด้วยนะคะ ประจำเดือนคือใกล้จะมาก่อนประจำเดือนมา 7 วันนะคะ อาการมันออกคือปวดท้องละ ปวดท้องน้อยละ ปวดท้องน้อยแล้วก็นอนไม่หลับนะคะ นอนไม่หลับก็มานอนดูซีรีส์นะคะ ละคร ก็เลยกลายเป็นนอนน้อยนะคะ นอนน้อย แล้วตอนเช้าก็ต้องตื่นแต่เช้ามานะคะทำงาน ก็เลยกลายเป็นเมื่อวานเนี่ย เมื่อวาน 2 วันเนี่ย หน้าบวมนะคะ วันนี้หน้าไม่บวมนะ ดูแล้วหน้าไม่บวม หน้าไม่บวมนะคะ แล้วก็มันเป็นที่จุดเด่นเนี่ย ก็เป็นที่ไอ้ขนตาด้วยที่เราใช้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นดูจะดูแตกต่าง โอเค คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวดามาเจอกัน ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าอยากจะมาร้านนะคะ เพราะว่าคือกลัวตัวเองแบบอยู่บ้านติดลมนะคะ แล้วก็ไม่ได้มาเข้ามาร้านก็คือเราก็ได้ถ่ายคลิป แต่ว่าถ้าอยู่บ้านติดลม แต่ว่าก็ต้องมาอยู่แล้วนะคะ มาพรุ่งนี้ต้องมา เพราะว่าต้องมาเตรียมไหว้พระก็คือมาอยู่แล้วนะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายคลิปหรือเปล่า ถ้าได้ถ่ายก็เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ พรุ่งนี้น่าจะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้อีกนะคะ เพราะว่าไม่มีบุ๊กเลยนะคะ เงียบมาก เงียบจริงๆนะคะ ที่ร้าน คืออาทิตย์นี้ได้ลูกค้ากี่คน แค่คนเดียวสองคนเองนะเมื่อวานคนหนึ่ง วันนี้คนหนึ่ง เมื่อวานทำผม วันนี้นวดนะคะ แล้วก็มีบุ๊กทีวันเสาร์ก็แบบนั้นเลยนะคะคือแบบเงียบ เงียบจริงๆ โอเค หลังจากที่ร้านเงียบดาก็จะไม่มีอะไรมากดาก็จะนะคะ จะทำนู่นทำนี่ทำความสะอาดนะคะ แล้วฝนตกด้วย ก็ซื้อไอ้ตัวนี้มานะคะ ก็เรียบร้อย แล้วก็เตรียมซักผ้าให้ลูกนะคะ ซักผ้าเป็นชุดฟอร์มที่เราซื้อมานะคะ ต้องซักต้องอะไรให้เขา แล้วก็ปั่นให้เรียบร้อยให้เตรียมไว้ให้เขานะคะ โอเค คลิปนี้นะคะ ดาไปก่อน อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย